สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับ นี้ก็จับคู่มาเจอกับ ผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับ ไบโอ๊ตนะครับ มีชื่อว่าท่านไบโอ๊ตนะครับ เปิดมาเป็นทรง แบบนี้ก็จะเป็นเม็ดซ้ายหรือไม่ก็ม้าซ้ายอะไรซ้ายๆประมาณนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าก็ขึ้นเม็ดเบี้ยก้าวขึ้นไป โยกหมาขึ้นไปนะครับ เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้ครับก็บ่งบอกแล้วนะครับว่า ไม่เม็ดซ้ายก็ม้าซ้ายครับ เสริมโคนขึ้นไปนะครับ คู่ต่อสู้เดินเม็ดขึ้นมาครับ วันนี้ไก่เก้าฟ้าก็มาเจอกับหมากที่ตัวเอง เล่นประจำประจำนะครับ เจอกับเม็ดซ้ายนะครับต่อสู้เป็นม้าเทียมขึ้นมาเต็มตัว เราก็เล่น เบี้ยนะครับ แทงขึ้นไปทางด้านปีกขวานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะเป็นม้าเทียมนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นม้าอุปการขวานะครับ แต่โคนขุนพลครับ เราก็จ้องที่จะขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ หุบเรือมาในตำแหน่งนี้นะครับ ก็คงจะระเบิดเบี้ยขึ้นมานะครับ ไม่สนครับ เดินโคนขึ้นไป ยืนตำแหน่งโคนขุนพลเดียวนะครับ คู่ต่อสู้หุบเรือมาอีกนะครับ หุบเรือตำแหน่งนี้จะทำอะไรเอ่ยนะ จะดันเบี้ยขึ้นมาหรือเปล่าเราไม่สนนะครับ เราขึ้นมาขึ้นไปนะครับ ก็เป็นม้าเทียมนะครับขุนพลเดียวนะครับ หรือเรียกสั้นๆก็คือม้าเทียมขุนพลนะครับ จังหวะนี้ ดันเบี้ยขึ้นไปครับ เปิดทรงหมากก็คล้ายๆไก่เก้าฟ้านะครับ เป็น หมากดำนี่เปิดเป็นแบบเขี้ยวงูนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็เลือกที่จะทำลายนะครับ เบี้ยหน้าเม็ดนะครับ คู่ต่อสู้กินตัดเข้าในนะครับ เราก็เอาเบี้ยตัวนอกกินเข้าไปนะครับ รักษาทรงเบี้ยคู่ไว้ก่อนนะครับ ที่มาในตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเรากินเนี่ยเขาจะเอาเม็ดกินมายืนแท่นไม่ดีนะครับ ดังนั้นดีที่สุดคือทิ่มริมนะครับ ทิ่มริมขึ้นไป คู่ต่อสู้ปูเบี้ยทางด้านปีกขวาบ้างนะครับโอ้โหมาสไตล์เดียวกับเราเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ โยกม้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับ ขยายขึ้นไปนะครับ อาจจะแทงใส่เม็ดนะครับแต่ยังแทงไม่ได้นะครับคู่ต่อสู้ปูสามนะครับทางด้านปีกขวา ก็อนาคตอาจจะทิ่มริม แล้วก็มาทิ่มใส่โคนนะครับ หรือไม่ก็ทิ่มเบี้ยขอไข่นะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องเปิดครับนะเปิดม้าออกไปทางด้านปีกขวานะครับ คือถ้าเกิด คู่ต่อสู้ทิ่มริมเนี่ย นะครับ เราก็ดันเบี้ยขึ้นไปเขาก็ทิ่มใส่โคนเราก็จะหลบ มาทางด้านขวานะครับ ใต้เม็ดนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ปักเบี้ยมาในตำแหน่งนี้ครับ ก็ โอ้ต้องการเอาเปรียบเชิงเบี้ยนะครับ เรานอกกินเข้าไปเขานอกกินเข้ามา เรานอกกิน เราในกินออก เขาก็กินเข้าใน โอ้โหผู้เล่นท่านนี้ครับไม่ธรรมดาครับกินเข้าไปครับนะครับ จังหวะนี้ก็ กินตัดออกไปเลยครับฉีกเลยครับ ครับ มาดูกันว่าจะกิน ออกนอกหรือว่ากินเข้าในนะครับคู่ต่อสู้ก็กินเข้าในนะครับก็ไก่ข้าวฟ้าก็เป็นรองหน้าเบี้ยครับ คู่ต่อสู้หมากสีดำนะครับก็ ท่านไบโอ๊ตนะครับก็มีเบี้ยคู่นะครับกลางกระดานที่สวยงามนะครับจังหวะนี้กินเบี้ยไก่ข้าวฟ้าไปแล้วครับ โยกโคนขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะบุกแล้วครับไม่สนใจใยดีอะไรทั้งสิ้นครับปักไล่โคนเราหรือเปล่านะครับ ถอยเรือกลับไปกันนะครับกันไก่ข้าวฟ้ารุกนะครับก่อกวนนะครับ จังหวะนี้ก็เสริมโคนขึ้นไปอีกนะครับ ไม่กลัวนะครับ เบี้ยตัวครึ่งตัวที่อยากกินก็กินไป ดันไล่โคนเราก็จะดันโคนขึ้นไปเลยนะครับ <coughs> คู่ต่อสู้ โยกม้ามาจับเม็ดนะครับเก็บครับเก็บขุนให้เรียบร้อยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ขึ้นขุนครับเก็บเรียบร้อยครับ โอ้อยู่ใต้เบี้ยคู่นะครับแข็งแกร่งมากนะครับสีดำครับไก่ก้าวฟ้าก็โยกเรือมานะครับ คู่ต่อสู้ประกบเรือคู่นะครับ อย่างนี้เรา มาประกบเรือคู่เหมือนกันครับประกบเรือคู่นะครับ อาจจะดันเบี้ยขึ้นไปไล่ม้านะครับ คู่ต่อสู้ปักเม็ดมาแรกนะครับ ปักเม็ดแล้วก็จะดันโคนขึ้นมาเสริมใช่ไหม กินเลยครับนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาอะไรกินเอ่ยในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินครับม้ากินก็แลกกันไปเลยนะครับม้าเราก็อยู่ข้างกระดานนะครับทางด้านปีกขวาไปไหนก็ไม่ได้ครับกินเข้าไป คู่ต่อสู้ใช้ม้ากินอ้าวเบี้ยเสีย เบี้ยอีกหนึ่งตัวนะครับ ไม่เป็นไรครับนะครับเสียแล้วเสียไปโยนขึ้นไปเลยครับ คู่ต่อสู้จะเอาไงครับ จะกินเราก็ได้จังหวะเอาม้ารุกนะครับ แล้วก็เบี้ย ตัวริมเราก็ได้คืนแน่ๆนะครับ ครับมาดูกันนะครับ คู่ต่อสู้กินเข้ามาก็จะเป็นเบี้ยเดี่ยวนะครับ ไม่รู้ว่าไก่ข้าวฟ้าคิดผิดคิดถูกนะครับคู่ต่อสู้ไม่สน กินเบี้ยฟรีไว้ก่อนนะครับเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัว ใจถึงพึ่งได้ครับวันนี้ครับนะครับ อยากกินโคนกินมาจากทิ่มทิ่มมาครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินโคนครับ ก็กลายเป็นโคนแลกเบี้ยครับ ครับก็ดันโคนขึ้นไปนะครับคู่ต่อสู้จะต่อโคนเราหรือเปล่านะครับ ดันโคนขึ้นมาอ๋อจะไหลมายืนนะครับจะไหลมายืนแท่นนะครับจะไหลโคนขึ้นมาจะเอาเรือมา คอมโบเรานะครับเราไม่สนครับจังหวะนี้เราเอาเรือไปกดก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ต้องผูกครับนะครับ ไม่ผูกเรือจะใช้งานไม่ได้นะครับ เรามีเบี้ยล้าหลังอยู่หนึ่งตัวนะครับ เบี้ยจุดอ่อนก็ ดันขึ้นไปครับนะครับเผื่อจะได้เกิดประโยชน์กับเขาบ้างนะครับ คู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมานะครับ มีตารุกไหมไม่มีนะครับไม่มีครับไปต่อนะครับดันเข้าไปอีกครับ คู่ต่อสู้ไม่สามารถเอาโคน มาดันกันเบี้ยได้นะครับ ในตำแหน่งนี้ก็จะหงายปักใส่โคนนะครับ สีดำนะครับเอาเรือมาดันเบี้ยไว้นะครับ โคนลุกเลยไหม นะครับจังหวะนี้ก็ หมุนครับหมุนม้าขึ้นมา เมื่อกินไม่ได้นะครับ ก็ไม่กินนะครับหมุนขึ้นมาหา เราก็จะมาคุมบ่อนะครับ เอาม้ามาผูกโคนไว้นะครับ เผื่อคู่ต่อสู้ต่อโคนนะครับ คู่ต่อสู้เอาโคนมาต่อจริงๆนะครับ จังหวะนี้ก็ กินกันไปเลยนะครับกินปั๊บเอาม้าไปยืนไล่เรือ จับโคน เรือหนีเรือหนีก็เอาเรือมาจับโคนอีกทีหนึ่งเราจะเอาโคนกินโคนฟรีนะครับก็กินโคนเข้าไปก่อนครับ จังหวะนี้สีดำใช้ขุนกินขึ้นมา เราก็ใช้ม้าไปจับไล่เรือ ครับเรือจะหนีไปไหนครับในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้เอาเรือกินเบี้ย อ๋อเราเอาเรือกินขึ้นไปเขาจะปักโคนขึ้นมา แต่คู่ต่อสู้ไม่เห็นศอกนะครับ คิดดีนะครับแต่ว่าไก่เก้าฟ้าก็มีศอกกลับอีกทีนึงครับถ้าเขาเอาโคนปักเข้ามาเนี่ยจะกินเรือฟรีหนีเรือเขากินม้าประมาณนี้นะครับ แต่เรามีจังหวะช้อนครับช้อน หลังนะครับลอดคอม้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กินเลยครับนะครับ เห็นแล้วนะครับแต้มนี้นะครับคู่ต่อสู้จะเอายังไงปักโคนขึ้นมาจริงๆด้วยนะครับก็กะว่าอย่างน้อยนะครับเรือเราหนีก็กินม้ากินเบี้ย 2-1 นะครับ แล้วก็มีเบี้ย2ตัวกับม้านะครับสู้เรือนะครับ คู่ต่อสู้ก็คงคิดผิดแล้วนะครับก็ ใช้เรือลุกจนไปในตำแหน่งนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ รับฟังการบรรยายของไก่เก้าฟ้านะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ